มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ มอบให้คณะมิตรประสาน ถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์ เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีระยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัย ตันอัธนาวิน แห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กก่าจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรก ตอนที่เจ็ด ความเดิมตอนที่แล้ว สมเด็จพระจี้ฮุกพาเอี้ยเซี่ยงเซ็งมายังศาลาว่าการกาลสุตะมหานรกที่สอง มีสมเด็จชอกังอ้วงทรงเป็นองค์พญายมกาลสุตตะมหานรกที่สองเทศนาโปรดเหล่าวิญญาณ
พระอาจารย์ครับ กระผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว กระผมไม่ขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
ไม่ได้ ยังไงเจ้าก็ต้องเข้าไปดู งั้นเอาเอานี่ไป
นี่นี่มันอะไรครับ
หน้ากากกรองกลิ่น รีบสวมซะ อากาศจะได้สดชื่นจะได้หายใจได้สะดวก แล้วก็ไม่ได้กลิ่นเหม็นด้วย เร็วเข้า
เออครับ กระผมจะรีบสวมเดี๋ยวนี้นะครับ อืม หน้ากากกรองกลิ่นของพระอาจารย์นี่ยอดจริงๆเลย กระผมไม่ได้กลิ่นอีกแล้วครับ แถมยังได้สูดอากาศบริสุทธิ์อีกด้วย อ่าแล้วพระอาจารย์ไม่ได้กลิ่นเหม็นบ้างเลยเหรอครับ
ไม่ได้กลิ่น ของโสโครกอย่างที่เห็นเหมือนกับไม่เห็น มีกลิ่นก็เหมือนไม่มี ข้าหลุดพ้นจากเครื่องผูก คือกิเลสตัณหาทั้งปวงแล้ว ไม่เหมือนมนุษย์ในโลกอย่างเจ้า ที่พอได้กลิ่นอบอวนของคาวโลกี ได้เห็นเนื้อหนังมังสาวับวับแวมแวมก็คึกคักมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที
ถึงแล้วล่ะท่าน
เออเออนั่นนั่นมีป้ายเขียนปักไว้ด้วยว่า ขุมนรกอาจม
เจ้าเดินเข้าไปสังเกตการดูใกล้ๆดูซิว่ามันเป็นยังไง
เออคือพระอาจารย์เออ
จะละล้าละลังทำไม
ก็คือเออ
หน้ากากกรองกลิ่นก็มีให้แล้วนี่
ขอรับกระผมจะเข้าไปดูเดี๋ยวนี้ละขอรับ
ภาพที่ปรากฏตรงหน้าเอี้ยเซียงเซง คือบึงใหญ่กว้างราวกับมหาสมุทร มองไม่เห็นขอบฟ้าและชายฝั่ง ภายในบึงเต็มไปด้วยอาจมที่เป็นเส้นๆ ปนกับปัสสาวะ มีผู้หญิงผู้ชาย คนแก่ วัยรุ่นชายหญิง กำลังกระเสือกกระสน แหวกว่าย ดำผุดดำโผล่ พร้อมกับตะโกนร้องให้ช่วย ขณะอ้าปากร้องนั้น อุจจาระกับน้ำปัสสาวะก็ไหลเข้าปาก และต้องกลืนเข้าไป
โอ้ย พระอาจารย์ครับ กระผมอยากจะอ้วก
ช่วยพวกเราด้วยใครก็ได้ช่วย
เอี้ยเซ็ง
เ
เจ้าต้องตั้งสติให้ดี
ออ
อย่าให้ของโสโครกพวกนี้ทำลายความมุ่งมั่นของเจ้าได้
ขอรับพระอาจารย์ ท่านยมเทพขอรับ
มีอะไรหรือ
เออ
ท่านเอียเซียงเซง
เออคือ กระผมอยากทราบว่าวิญญาณบาปพวกนี้ทำกรรมอะไรไว้ถึงต้องมาตกนรกแสนโสโครกในขุมนี้ครับ
วิญญาณบาปพวกนี้ ก็มีอยู่หลายพวกด้วยกัน พวกหญิงโสเพณีขายร่างแลกกับเงินโสโครกพวกหลอกลวงผู้หญิงบังคับค้าประเวณีพวกแมงดาที่เกาะหลังผู้หญิงโสเพณีกิน พวกที่ชอบเสพสมกับหญิงขายสวาทโดยไม่รู้จักประมาณตน พวกขาของเถื่อนหนีภาษี พวกขี้ช่อโกหกแปดเหลี่ยมแปดคมหลอกเอาเงินจากคนอื่น พวกมักมากในกามชำเราหญิงไม่เลือกที่เลือกหน้าพวกเจ้ามือหวยเถื่อนหากินมืดมามืดไปเอาแต่กินเขาข้างเดียวพอถูกกินบ้างก็ไม่ยอมจ่าย บ้างก็เป็นเท้าแชร์เรียกเก็บเงินจากลูกแชร์แล้วก็ล้มแชร์ บ้างเป็นข้าราชการที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางทุจริตบ้างเป็นนายทุนเงินกู้คิดดอกเบี้ยแพงๆขูดเลือดซิบๆเลยล่ะ
เรียกว่ามีทุกวงการอาชีพเลยนะครับ
ที่ข้าว่านั้นน่ะเพียงแค่ยกตัวอย่างเท่านั้นนะ ความจริงแล้วยังมีอีกมากกว่านี้อีก
อืมกระผมเวทนาพวกเขาจังเลยครับ
อืม พวกวิญญาณบาปที่ตกลงไปในบึงอาจมแห่งนี้ จะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส หายใจเฮือกหนึ่งก็ต้องกลืนเอาอุจจาระเส้นหนึ่งพร้อมกับน้ำปัสสาวะเข้าไป ยิ่งกินก็ยิ่งหิว ก็ต้องกินเข้าไปเรื่อยๆ เพราะไม่มีของอื่นให้กิน ทั้งยังต้องกระเสือกกระสนดำผุดดำว่ายอยู่ตลอด เพราะก่อนตายทำแต่อาชีพที่สกปรกโสมม ก็ได้รับโทษกรรมที่สะสมเช่นนี้ แล้วน้ำปัสสาวะอุจจาระหมักหมมมากเข้า นานเข้าก็เป็นโคลนตม ยิ่งแหวกว่ายกระเสือกกระสน เพื่อหนีให้พ้นจากสิ่งนี้มากเท่าไหร่ ตัวก็กลับจะยิ่งจมลงแล้วก็จมลง
ตามที่ท่านยมเทพอธิบายมาเนี่ย ก็เป็นที่น่าสมเพชอย่างเหลือเกิน แต่ว่าตอนนี้บนโลกมนุษย์มีส้วมแบบใหม่แล้ว ที่ละลายอุจจาระและก็ดับกลิ่นได้ ถ้าบ้านคนรวยก็ดับกลิ่นด้วยน้ำหอม แต่ถ้าข้าวของเงินทองที่ได้มานั้นไม่สะอาดบริสุทธิ์ ถึงรูปร่างหน้าตาจะดูสวยงาม แต่จิตใจกลับส่งกลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระปัสสาวะ ก็สมควรแล้วที่คนพวกนี้จะต้องมารับกรรมที่ขุมนรกอาจมยุติธรรมดีนะครับ
เจ้าพูดได้ดีมากเอเซง มนุษย์บางคนฐานะร่ำรวย บ้านช่องใหญ่โตโอฬาร ราวกับปราสาทราชวัง เสื้อผ้าแบรนด์เนม วางตัวเป็นผู้ลากมากดี แต่จิตใจเต็มไปด้วยคนโกง เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ในสมองคอยคิดแต่ที่จะหาจังหวะ ลงมือฉวยโอกาสตักตวงผลประโยชน์ใส่ตัวอย่างเดียว ไม่สนใจความชอบธรรมที่ควรจะมี มันก็ไม่ผิดอะไรกับความสกปรกโสโครกของอาจม ตายแล้วก็จะต้องมาอยู่ที่นี่ เสพสุขด้วยการกินอาจมแทนอาหารไปวันๆ
กระผมไม่รู้ว่าจะเวทนาหรือว่าสมเพชวิญญาณบาปพวกนี้ดีขอรับ
ท่านอย่าไปใส่ใจอะไรกับวิญญาณบาปเหล่านี้เลย
ขอรับ
พวกหนอนอาจมที่เติบโตอยู่ในอาจม อาศัยกินสิ่งสกปรกโสโครกเป็นอาหาร หวังว่าคงจะได้บทเรียนแก่มนุษย์ได้เป็นอย่างดี จงดำรงตนอยู่ในสัมมาทิฏฐิ หาเลี้ยงตนด้วยอาชีพสุจริต อย่าเห็นแก่ได้ อย่าทำลายผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม ไม่เช่นนั้นแล้ว เมื่อหมดลมหายใจวิญญาณก็จะถูกแจ้งชื่อลงทะเบียนไว้ที่ขุมนรกอาจมนี้เป็นอย่างแน่นอน
ท่านยมเทพขอรับ ไม่ทราบว่าวิญญาณบาปพวกนี้เมื่อไหร่จะพ้นโทษขอรับ
เรื่องพ้นโทษ มันก็ต้องแล้วแต่ว่าใครก่อกรรมไว้กี่มากน้อย หนักเบาแค่ไหนเป็นสำคัญ แต่ที่แน่ๆ คือต้องแช่อยู่ในโคลนตมอาจมนี้ จนเนื้อตัวเน่าเฟะเนื้อหนังเปื่อยยุ่ย แล้วเมื่อครบกำหนดลงโทษ ยังต้องถูกส่งตัวไปที่ศาลาว่าการอื่นๆอีก เพื่อดำเนินคดีและลงโทษความผิดในกรณีอื่นๆต่อไป
ข้าว่าคืนนี้คงพอแค่นี้กันก่อนนะ
กระผมก็คงไปที่อื่นต่ออีกไม่ไหวเหมือนกันแหละครับ ภาพมันติดตากลิ่นมันก็เหมือนจะยังติดจมูกอยู่เลยครับนี่
อาตมาขอบใจท่านยมเทพมาก ที่ช่วยนำชมที่ต่างๆ
กระผมก็ต้องขอบพระคุณท่านยมเทพด้วยเช่นกันครับ ขอกราบลาครับ
เสียงเพลงร้องเร้าใจไฟสว่าง โอบแขนพาดเอวเต้นเหมือนเหยียบหนอน พวกทันสมัยบนฟลอร์มืดจงสังวร ต้องเดือดร้อนตอนเป็นผีหนีไม่พ้น โลกมนุษย์ แม้จะมีผู้คน และรถราขวักไขว่ แต่ศีลธรรมที่ควรประพฤติปฏิบัติกลับหย่อนยาน สังคมก็เสื่อมทราม จิตมนุษย์เต็มไปด้วยกิเลสตัณหานานับประการ และเวรกรรมก็ทำให้นรกระงมไปด้วยเสียงร่ำไห้คร่ำครวญ จากเหล่าวิญญาณบาปจนสะเทือนถึงสวรรค์
กระผมพร้อมแล้วครับพระอาจารย์
อ่ะ มนุษย์ได้นั่งฐานบัว ถือเป็นรางวัลพิเศษที่สวรรค์ประทานให้ เอี้ยเซ็ง
ครับ
เจ้าจงหวงแหน และรักษาความดีนี้ไว้ให้อยู่ตลอดไป เอาละเอี้ยเซ็ง ลงจากฐานบัวได้
ถึงแล้วล่ะครับ โอ้โหเร็วดีจังเลย อ่า เอ๊ะ ที่นี่ดูเหมือนป่าร้างเลยนะครับ ต้นไม้ขึ้นรกไปหมด รอบๆก็ไม่มีร่องรอยผู้คนอาศัยอยู่ แล้วเราจะเดินไปทางไหนกันต่อแล้วครับ
ห่างจากนี่ไม่ไกล เดินผ่านเนินเล็กๆเนินเดียว ก็จะได้ถึงขุมนรกผีอด
ขุมนรกผีอด แต่แถบนี้ไม่มีร่องรอยของพวกวิญญาณเลย ไม่รู้ว่าพวกเขาใช้เส้นทางไหนเดินไปยังขุมนรกผีอดได้
เจ้าหันไปดูทางซ้ายมือสิ
หันทางซ้ายมือ
อืม
ทางซ้ายมือ
อืมซ้ายนั่นมันขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายครับอ่าซ้ายครับ
อืม เห็นอะไรไหม
เห็นครับ มีทางเดินเล็กๆอยู่ทางหนึ่งคดไปคดมา โอ้ แล้วนั่นก็ ยมเทพหัวควายกับหัวม้ากำลังควบคุมวิญญาณบาปเดินทางกันไปเป็นกลุ่มๆกลุ่มละสองคนบ้างสามคนบ้างครับ
เฮ้ยเดินให้มันเร็วๆหน่อยสิ พักช้าอืดอาดอยู่นั่นแหละ
จะมาร้องไห้ทำไมเล่าอยู่บนโลกมนุษย์จึงทำบุญทำทานสร้างความดี พอตกนรกมาแล้วจะมาร้องไห้ จะมีประโยชน์อะไรเล่าไปไปเดินเร็วๆไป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 
เดินเดิน
พระอาจารย์ จะเอายังไงต่อครับ
เราจะไปทางซ้าย
ตามยมเทพหัวควายกับหัวม้าไปเหรอครับ
ทั้งหมดมุ่งหน้าไปยังขุมนรกผีอด เราตามไปเถอะ
ขอรับพระอาจารย์ พวกนั้นเดินเร็วจังเลยนะขอรับ ไปรีบๆโน่นแล้ว เราจะเดินตามทันไหมขอรับ
ต้องทันสิ
เฮ้ย
เนี่ย
ที่เดินนั่นน่ะใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยมเทพหัวควายหน้าตาอัปลักษณ์ เดินออกมาจากพุ่มไม้ตรงเข้ามาหา ด้วยท่าทีดุร้ายน่ากลัว ในมือถือสามง่ามกับโซ่เหล็กเป็นอาวุธ
พระอาจารย์พระอาจารย์มัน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 มาแล้ว
ไม่ต้องตกใจ อยู่เฉยๆแล้วดีเอง
เจ้าสองคนเป็นมนุษย์นี่ พวกเจ้ามาจากไหนทำไมถึงกล้าเข้ามาที่นี่โดยพลการ รู้ไหมว่าที่นี่คือสถานที่อะไรฮะ
ท่านยมเทพหัวควาย ท่านดูให้ดีซะก่อนสิ ว่าเราสองคนเป็นใคร แล้วค่อยตวาด
เป็นใครก็ช่าง ถ้ายังไม่ยอมบอกว่ามาที่นี่ทำไมแล้วก็ ข้าจะจับกุมตัวส่งให้ท่านพญายมจัดการทันที
ไม่ทราบว่าท่านยมเทพหัวควาย มาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วถึงไม่รู้จักอาตมา
เฮ้ย จะนานแค่ไหนมันไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย แต่ถ้าอยากรู้จะบอกให้ ข้าเพิ่งมาอยู่ได้สองเดือนกว่าๆหน้าที่ของข้าคือจับกุมทุกคนที่เข้ามาที่นี่โดยไม่มีบัตรอนุญาตให้ผ่านเข้ามาแล้วนำส่งให้ท่านพญายมลงโทษ
เพิ่งมาได้แค่สองเดือนกว่าๆเอง
อืม
ก็ไม่แปลก ที่จะไม่รู้จักอาตมา งั้นก็รู้ไว้ซะตรงนี้เลยก็แล้วกัน ว่าอาตมาก็คือพระจี้กงอ้วฮุก
หืม พระจี้กงอ้วฮุก
ถูกแล้ว อาตมาคือพระจี้กงอัวฮุก ส่วนนี้คือกายทิพย์ของท่านเอื้อเซี่ยเซ็ง จากศาลาเซี่ยเฮียงตึงแห่งนครไทจง และเป็นสานุศิษย์ของสมเด็จ กงกวนพระผู้เป็นเจ้า เข้ามาที่นี่กับอาตมา โดยมีพระราชบัญชาให้เดินทางมาหาข้อมูล เพื่อสร้างหนังสือธรรมะสำหรับอบรมมนุษย์โลก และวันนี้จะต้องไปที่ขุมนรกผีอด ซึ่งต้องเดินไปตามเส้นทางนี้ ถ้าไม่เชื่ออาตมาจะเชิญพระราชสารพระบรมราชโองการออกมาให้ท่านดู
โอ้โอ้โอ้ไม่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 ต้องไม่ต้องข้าเชื่อท่านแล้วว่าท่านพูดความจริงเออข้าขอกราบถวายบังคมพระบรมราชโองการ ที่แท้พระคุณเจ้าก็คือพระจี้กงหลวงจีนสติเฟื่อง ที่มนุษย์โลกยกย่องชื่นชมกล่าวขวัญถึง ข้าเพิ่งมาจากโลกได้ไม่นานจึงไม่เคยเห็นพระคุณเจ้ามาก่อน ขอพระคุณเจ้ากับท่านเอี้ยเซียเซงได้โปรดอภัยให้ข้าด้วย
อาตมาไม่ถือโทษโกรธท่านหรอก เพราะท่านทำตามหน้าที่
เออครับผมก็เช่นเดียวกันขอรับ คงถือโทษโกรธท่านไม่ได้หรอก
อืมถ้าพระคุณเจ้ากับท่านเอี้ยเซียงเซงจะไปขุมนรกผีอดก็ต้องเดินข้ามเขาที่เห็นอยู่ข้างหน้าไป ก็ถึงอืมเอาอย่างนี้ดีกว่าให้ข้านำทางไปเองจะสะดวกกว่า
อืมดีเลย งั้นเชิญท่านยมเทพหัวควายนำทางไป
อืม
เอ่อ ไปกันเถอะเอี้ยเซ็ง
ขอรับพระอาจารย์
เชิญเชิญขอรับเชิญขอรับ
เส้นทางคดเคี้ยวที่มุ่งหน้าสู่ขุมนรกผีอดนั้น ใช้หินทุบแตกโรยพื้น พื้นจึงขรุขระตลอดเส้นทาง บางตอนเป็นหลุมเป็นบ่อและมีน้ำขังทำให้ต้องเดินด้วยความลำบากเพราะจะถูกหินทิ่ม
อุ้ยอ๋อ
อ้าว
อุ้ย
เป็นอะไรเอี้ยเซ็ง
เศษหินมันทิ่มเท้ากระผมขอรับอุ้ย
อดทนอีกนิดเถอะเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เฮ้ยเดินให้มันเร็วๆหน่อยสิวะฮะหมูชักช้าอึดอัดนั่นแหละ
ก็เศษหินมันตำเท้าข้า จะให้ข้าเดินเร็วๆได้ยังไง
ไม่ต้องมาทำสำออยเลย ที่คนอื่นเขายังเดินได้เลยไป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 เลยไป เออ
เอียเซียงเซ็ง ยมเทพสองนาย ช่วยกันควบคุมร่างวิญญาณหญิงตนหนึ่งให้เดินมุ่งหน้าไปตามเส้นทาง ร่างวิญญาณของหญิงนั้นแต่งกายเหมือนพวกคุณหญิงคุณนายในเมืองมนุษย์ แต่กลับถูกยมเทพควบคุมตัวและล่ามด้วยโซ่ตรวน
พระอาจารย์ขอรับ พระอาจารย์เห็นร่างวิญญาณของผู้หญิงที่ถูกยมเทพควบคุมตัวไปไหมขอรับ
เห็น มีอะไรแปลกเหรอ
มีสิครับ ก็ร่างวิญญาณนั้นน่ะแต่งตัวอย่างกับพวกคุณหญิงคุณนายในเมืองมนุษย์ แล้วทำไมถึงต้องถูกควบคุมตัว แล้วก็ถูกล่ามโซ่ตรวนอย่างนั้นด้วยมีความผิดอะไรเหรือครับ
คนบางกลุ่มบางพวก มีความมั่งคั่ง มั่งมีสีสุข มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์จนเหลือเฟือ แล้วก็กินทิ้งกินขว้าง อย่างไม่เคยนึกเสียดาย หรือว่านึกถึงคนจนที่อดอยากหิวโหย หลังจากคนพวกนี้ตาย วิญญาณจึงถูกควบคุมไปที่ขุมนรกผีอด เพื่อให้รู้จักว่าความหิวโหยมีรสชาติยังไง
ยมเทพหัวควาย พาพระเจ้าจี้ฮุกและเอี้ยเซี่ยงเซ็ง เดินไปตามทางแคบๆที่ผ่านกลางเนินซึ่งไม่ต่างจากป่าในโลกมนุษย์เลย ลงจากเนินเขาไปก็จะเห็นที่ตั้งขุมนรกผีอดตรงเชิงเขา ภายในมีเนื้อที่กว้างขวางล้อมรั้วไว้ด้วยลวดหนาม เอี้ยเซี่ยงเซ็ง มองดูป้ายขุมนรกผีอดที่ใช้ไม้แกะเป็นตัวอักษร แต่ไม่ค่อยชัดเจนนัก สองฝั่งประตูทางเข้ามีทหารยามยืนเฝ้ารักษาการอยู่ มียมเทพควบคุมร่างวิญญาณบาปหญิงที่เดินทางมาก่อนหน้านี้ยื่นแสดงหลักฐานเพื่อขอผ่านเข้าประตูไป
พระคุณเจ้ากับท่านเอียเสียงเซง รอข้าพเจ้าอยู่ตรงนี้ก่อน ข้าขอเข้าไปรายงานให้ท่านเจ้าขุมนรกทราบก่อน
เชิญตามสบาย
ดูเงียบแล้วก็วังเวงยังไงไม่รู้นะครับพระอาจารย์
ก็นี่มันเมืองนรก จะให้เอกทึกครึกโครม อย่างในโลกมนุษย์ของเจ้าได้ยังไง
อืม อ๋อแน่ ท่านยมเทพหัวควายกลับมาแล้ว
ข้าได้รายงานให้ท่านเจ้าขุมนรกทราบแล้ว ขอเชิญท่านทั้งสองเดินตามข้าเข้าไปในเมืองได้
กราบนมัสการสมเด็จพระจี้กงอัวฮุก และขอต้อนรับเอี้ยเสียงเสง ที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยม ข้าออกมาต้อนรับช้าไปหน่อยโปรดอภัย
หาไม่ได้ อาตมามาเป็นฝ่ายรบกวนท่านเจ้ากรมขุมนรกเอง
ข้าได้รับพระบรมราชโองการจากองค์เง็กเซียนฮ่องเต้แล้ว เรื่องที่ให้กายทิพย์เอี้ยเสียเซ็ง มาหาข้อมูลในการเขียนหนังสือ เพื่อเตือนใจชาวโลก ข้ายินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ ขุมนรกผีอดเป็นขุมนรกย่อยที่อยู่ในการปกครองของศาลาว่าการกาลสุตตะมหานรกที่สอง อ่ะ เดี๋ยวข้าจะพาท่านเอี้ยเสี่ยงเซ็งไปชมเอง ส่วนสมเด็จพระจี้ฮุก ข้าขอเชิญจิบน้ำชานะแล้วก็ประทับพักผ่อนอยู่ที่ศาลานี้ไปพลางๆก่อน
มิปฏิเสธ
เอี้ยเซี่ยงเซ็ง ติดตามท่านเจ้าขุมนรกเข้าไป ภายในขุมนรกด้านในเป็นห้องคุมขังแคบๆเรียงไปตามความยาวของทางเดิน วิญญาณบาปที่ถูกขังอยู่ในแต่ละห้อง ล้วนใส่เสื้อผ้าอย่างดี แต่ตัวผอมหน้าตาเหลืองซีดอิดโรยร้องคร่ำครวญอยู่ตลอดเวลา
วิญญาณบาปที่ถูกขังอยู่ในห้องแต่งเนื้อแต่งตัวกันดีๆ แต่ทำไมถึงดูผอมนักขอรับ
พวกเนี้ยส่วนใหญ่เป็นพ่อค้านักธุรกิจ มีความเป็นอยู่สุขสบาย ใส่เสื้อผ้าราคาแพง กินอาหารตามภัตตาคารโรงแรมหรูๆ ใช้เงินเป็นฟอน แต่กับคนยากคนจน ไม่เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สักบาทสักสลึงก็ไม่เคยให้ขอทาน หลังจากตายแล้ว ร่างวิญญาณก็ตกลงมาอยู่ที่ขุมนรกนี้ทั้งหมด ข้าจะเรียกวิญญาณบาปนักโทษชายตนหนึ่งให้ออกมาให้ท่านได้ซักถามนะ อ่ะโยมเทพ เอาร่างวิญญาณชายที่สวมสูทสากลนั่นออกมาสิ
โอ้
กระผมขอถามหน่อยเถอะครับ ว่าทำไมท่านถึงต้องมารับโทษอยู่ที่นี่ครับ
โอ้ ตอนยังมีชีวิตอยู่ ข้ามีกิจการเป็นโรงงาน กิจการรุ่งเรืองมีผลกำไรงาม พอข้าต้องติดต่อลูกค้าตลอด จึงต้องออกงานสังคมทุกวัน มีกินเลี้ยงสังสรรค์เป็นประจำ เหล้าเบียร์ผู้หญิง แต่ละมื้อหมดเงินหมดทองไปอย่างไม่นึกเสียดาย แต่ในทางตรงกันข้าม ข้ากลับมีใจคับแคบ กับพนักงานลูกจ้าง คอยหักเล็กตอดน้อยอยู่ตลอด จนมันพากันเกลียดแค้นข้า และถ้ามีมูลนิธิมาขอเรี่ยไรการกุศล เลี่ยงได้เป็นเลี่ยง ถ้าเลี่ยงไม่ได้ ก็ให้ยังเสียไม่ได้ ถ้าญาติเพื่อนฝูงจะมาขอยืมเงิน ก็จะสั่งให้คนบอกว่าไม่อยู่ ข้าวปลาอาหารที่กินในบ้าน ก็เป็นอาหารดีๆ สั่งตรงจากภัตตาคารโรงแรม ยังไม่เคยนึกเสียดายหรือประหยัดเลย นอกจากนี้ ข้ายังเลี้ยงสาวๆไว้เป็นเมียน้อยอีกเป็นสิบ สร้างบ้านให้คนละหลัง พร้อมข้าวของเงินทอง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆจนเมื่อสองปีก่อน ข้าป่วยเป็นความดันโลหิตสูง จนถึงแก่ชีวิต ทางการยมโลกนำร่างวิญญาณของข้ามาพิจารณาโทษ และตัดสิน ให้ตกลงมาอยู่ในขุมนรกแห่งนี้ ท่านเห็นไหม ว่าสวมชุดสากล แต่ไม่มีอาหารชั้นเลิศกิน เหมือนตอนมีชีวิตอยู่ อยู่ที่นี่ ข้ากินผักต้มแทนข้าวเพียงอาทิตย์ละมื้อเท่านั้น หลังจากนั้นอีกสามวัน ข้าทนหิวไม่ไหว ข้าจะเป็นลมล้มหมดสติไป ยมเทพหัวควายกับหัวม้า จะใช้น้ำสาดให้ฟื้น แล้วปล่อยให้ข้าหิวโหยต่อไป ท่าน ท่านพอมีอะไรให้ข้ากินไหม มีไหมขอข้ากินเถอะ ข้าหิวเหลือเกิน
เจ้าสัตว์นรกนี่กลับเข้าไปอยู่ในที่คุมขังเดี๋ยวนี้ ทำกรรมอะไรไว้ก็จงก้มหน้ารับกรรมนั้นไปเถอะ เอาเอาร่างวิญญาณบาปหญิงคนนั้นออกมาสิ เล่าให้ท่านเอี้ยเสียเซ็งฟังสิ เมื่อมีชีวิตอยู่เจ้าทำบาปอะไร
เมื่อตอนมีชีวิตอยู่ดิฉันเป็นเมียเศรษฐี สามีดิฉันเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง รับงานแต่ละครั้งได้รับเงินทองมากมาย จากที่เคยอยู่บ้านหลังเล็กก็เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ จากการที่มีเงินทองมากมายมันทำให้นิสัยเสีย วุ่นวายกับการออกสังคมจนลืมหน้าที่ของแม่บ้าน หัดดื่มหัดเล่นไพ่ และเข้าบ่อนปล่อยตัวจมปลักอยู่ในวงการพนันจนลืมวันลืมคืน นอกจากนี้ ดิฉันยังนัดเพื่อนประเภทเดียวกันให้ไปสถานที่เต้นรำ กินดื่มเล่นอย่างสนุกสนานตลอดคืน ตลอดชีวิตของดิฉัน ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยไม่เคยประหยัด งานบุญงานกุศลช่วยเหลือคนยากไร้ หรืองานบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ดิฉันไม่เคยสนใจ หรือยอมเสียเงินให้กับเรื่องพวกนี้เลยสักบาทสักสลึงเดียว พอตายร่างวิญญาณก็ถูกพามาที่นี่ และถูกพิพากษาลงโทษ ให้ดิฉันมารับกรรมในขุมนรกผีอดนี่ โอ้ย ดิฉันหิว หิวจนทนไม่ไหวแล้ว ไม่มีอะไรให้กิน ดิฉันกัดนิ้วตัวเองกินก็ได้
ใส่ปากเคี้ยวน้ำมันนิ้วนะครับอุ้ยโอ้ ท่าน
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทรพาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อควรหาเวทเปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงส์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมาพรโคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟังประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป